بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสวัสดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ได้ประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับสิ่งที่เราจะพูดกันประจำก็คือว่าขอให้อัลลอฮ์ประทานสวรรค์ให้กับเราด้วยนะขอให้เราอย่าตกนรกของอัลลอฮ์เลยการที่เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่พวกเราปรารถนา แต่การที่เราจะขอสวรรค์ต่ออัลลอฮ์ โดยที่ไม่ได้ ทำอะไรเลยคงไม่ได้นะครับนักวิชาการให้ความสำคัญ หรือว่าบอกว่าสวรรค์นั้นมีคุณค่ามหาศาล ท่านนบีบอกว่าสวรรค์นั้นมาลาไอนนรออัตมาลาไอนนรออัตตาของเราเนี่ยไม่เคยเห็นมันสวยมากๆนะครับวลาอุซุนุนสมิอัตความเพราะของมันก็คือ หูไม่เคยได้ยินวลาคอตโรกอลบิบะชัรนะครับ จินตนาการไม่ได้เลยนะครับสมองจินตนาการไม่ได้ว่าสวยขนาดไหน เราเห็นสิ่งที่สวยๆในสวรรค์ในดุนยาเนี่ยเราว่ามันสวยแล้ว สวรรค์ไม่ใช่ยิ่งกว่านั้นเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณ เพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการ เราเห็นรถ นะครับหรูๆราคาเป็น10 ล้านนะครับบ้านอาคารหรือคฤหาสน์ราคาเป็นร้อยล้านนะครับ เรือยอชต์สวยงามราคาเป็นร้อยล้านมันมีราคาของมันเหมือนกัน ประการที่จะได้สิ่งเหล่านั้นมาเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินนะครับ เพราะว่าราคามันแพง เช่นเดียวกันสวรรค์ของอัลลอฮ์ก็ราคาแพงจริงๆมันแพงกว่าอะไรทั้งสิ้น นะครับคือมันต้องจ่ายทีนี้ นะครับเราจะ เอาอะไรไปแลกกับสวรรค์ของอัลลอฮ์นะ มันต้องจ่ายเหมือนกัน มาดูคำพูดของนักวิชาการไว้สักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ นักวิชาการบอกว่า สวรรค์ของอัลลอฮ์น่ะแพงเหลือเกินท่านอิบนีอัตอนะครับท่านอัตออิบนีมุสลิมได้กล่าวไว้ว่า สวรรค์ของอัลลอฮ์น่ะช่างเขียวชอุ่มเหลือเกินนะครับการที่จะได้สวรรค์นั้นมาเนี่ย ต้องบิศบริวัลมาการินะครับจะต้องอดทนก็คือราคาของสวรรค์เนี่ยต้องแลกมาด้วยกับความอดทน นะ เพราะฉะนั้นการที่จะได้สวรรค์มาเนี่ยไม่ได้ได้ง่ายๆนะครับ แล้วนรกนะครับ เราจะเข้านรกเนี่ยก็ได้มาด้วยกับการที่เราสนุกสนานนะครับเขาบอกว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนานความอร่อยอร่อยดื่มสุรายาเสพติดดื่มสุราเขานารีมีความสุขนะครับ จนกระทั่งท่านอาตอบอกว่าฟาลาตุตีอิลลามินบาบิชะวะ อวิลลาซะ นะครับการที่เราจะเข้านรกได้เนี่ยมันไม่ได้เข้ายกเว้น มันจะผ่านประตูแห่งความสุขสนุกสนาน มันก็เป็นสิ่งที่คนเราอย่างพวกเราเนี่ยมันปรารถนากันอยู่แล้ว อันนั้นสุขอันนั้นสนุกสนานพื้นเคงนะครับ มีความสุขมากๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ทางที่จะไปสู่นรก มาฟังคำนี้ครับน่าคิดมาก ท่านอัตอบอกอันญันนะตุอิซลาบุดดะลาฮามินซะมานิน อันสวรรค์นี้มันมีราคาของมันนะ ที่เราบอกว่าสวรรค์ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับ มันก็มีราคาของมันนะครับเขาถึงเรียกว่าอินนันญันนะตะลาบุดดะลาฮามินซะมานิน วายซิลอะตุลกอลียะตุน สวรรค์เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมีราคาสูงมาก นะครับการจะเข้าสวรรค์เนี่ยมันต้องจ่ายเหมือนกันนะมันต้องจ่ายอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วเขาบอกว่าวะลามาฟัรรอมินัสซะมันมันไม่มีทางอื่นเลยที่จะต้องหรือว่าไม่มีทางหนีเลยที่จะต้องจ่าย เป็นราคาเข้าไป นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าราคาของสวรรค์คืออะไร วะฮาซาฮุวะซามุนุนญันนะมาดูนะครับท่านอัลตอบอกว่าราคาที่จะจ่าย ให้กับเพื่อที่จะแลกสวรรค์มาก็คืออัสซับรุ อัสซับรุ ความอดทนและก็ความอดทน นะอดทนอะไรอัลลบะซาตุซีบุลอัมวาลวัลฎอรอตุซีบุลอับดานวัซซัลซิละ ตุซีบุนนุฟูส นะ ราคาก็คือการอดทนด้วยสิ่งที่มันจะมาประสบกับเรื่องทรัพย์ของเรา ปัญหาที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราจิตใจของเรา การปัญหาเหล่านี้เมื่อมาเกิดกับเราเราต้องมีความอดทน นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งก็คือถ้าจะสรุปกันง่ายๆว่าตอนนี้ก็คือว่าสวรรค์เนี่ย มันมีราคาสูง นะครับ แล้วเราจะเอาอะไรไปแลกกับสวรรค์หรือว่าไปซื้อสวรรค์ นะ ท่านอะตออิบนิมุสลิมก็บอกว่านั่นก็คืออัสซับรุ นะ อดทนอะลันอิบติละบนการทดสอบของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทดสอบนะครับ เราไม่ว่าจะเป็นจิตใจร่างกายทรัพย์สิน ทดสอบยังไงย้อนอดีตกลับไปดูบรรดาซอฮาบะห์และท่านนบีนะครับ ท่านนบีและซอฮาบะห์ถูกทดสอบนะที่จะไปโดยเฉพาะซอฮาบะห์เนี่ยต้องถูกทดสอบในการที่จะไปเข้าสวรรค์ ซอฮาบะห์ที่อยู่มักกะฮ์เป็นมุฮาญิรินต้องทิ้งทรัพย์สมบัติของเขาไว้ข้างหลัง ซอฮาบะห์ที่อยู่ที่มะดีนะห์ต้องนำทรัพย์สมบัติของไปบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์เพื่อ เผยแพร่ศาสนาอัลลอฮ์ ซอฮาบะห์ในสมัยนั้นนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่มักกะฮ์หรือมะดีนะห์ก็ตามต้องใช้ร่างกายแบกรับการทรมานจากพวกกุฟฟาร์กุเรช เช่นท่านบิลาลเป็นต้นนะครับไซนาบิลาลที่ถูกทรมานอย่างดุเดือดนะครับจนกระทั่งกล่าวคำว่าอาฮัดอาฮัด ซอฮาบะห์บางท่านถูกตัดมือตัดแขนนะครับบางท่านถูกเลื่อย นายของเขาเนี่ยเอาเลื่อยท้องขาด เห็นไหม แล้วซอฮาบะห์บางท่านก็พบกับความ เจ็บปวดหัวอกหัวใจมากมาย เพราะฉะนั้นนี่คือราคา ด้วยกับการซอบัรอดทนกับสิ่งที่มาเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานศาสนาเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องมีสิ่งต่างๆ นานามาทำให้เรา เสียอกเสียใจ เราก็ต้องซอบัรต้องอดทน มีสิ่งต่างๆ นานาทำให้ทรัพย์ของเราเสียหายไปบ้าง ด้วยการที่เราบริจาคไปเองนี่แหละนะครับ เราก็ต้องซอบัรอดทน บางครั้งมันก็อาจจะเกิดกับร่างกายของเราบ้าง เราอดทน การอดทนนี่แหละมันคือราคาที่จะทำให้เรา จ่ายกับอัลลอฮ์เพื่อซื้อสวรรค์ ดังที่อัลลอฮ์บอกว่า อินนัลลอฮะอัชตะรอมินัลมุอ์มินีน นะครับ อัมวาละฮุมวะอันฟุซะฮุม บิอันนะละฮุมุลญันนะห์ อัลลอฮ์จะซื้อตัวของมุมิน ซื้อตัวเขาด้วยกับซื้อมุมินด้วยกับตัวเขา แล้วก็ทรัพย์สินเขาที่บริจาคไป ซื้อด้วยอะไร บิอันนะละฮุมุลญันนะห์ ด้วยการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้เข้าสวรรค์ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ย เราต้องอดทน ขอให้อดทนเพื่ออัลลอฮ์นะครับ อัลลอฮ์บอกว่า วะมินันนาซิมันยัชรี วะมินันนาซิมันยัชริบต นัฟซะฮุบติกออะมารฎาติลลาห์ มนุษย์บางกลุ่มเขาได้ขายตัวของเขาให้กับอัลลอฮ์นะครับ ลิบติกออะมารฎาติลลาห์ เพื่อให้อัลลอฮ์พอใจ เพราะฉะนั้นการอดทนของเรานี่จะมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลก็คือ หรือจะเป็นราคาที่จะไปซื้อสวรรค์ได้ก็คือเป็นการอดทนเพื่อให้อัลลอฮ์ พอพระทัยนะครับ ไม่ใช่อดทนเพื่อให้ใครชมว่าฉันเป็นนักอดทน ฉันเก่ง ฉันอดทน ฉันสามารถทำโน่นนี่นั่นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ จากหัวข้อเรื่องสวรรค์ของอัลลอฮ์ราคาแพงมาก โดยท่านอัตออิบนุมุสลิมได้กล่าวว่า สวรรค์ของอัลลอฮ์นั้นมีราคาสูงมาก แล้วไม่มีหนทางใดที่จะเข้าสวรรค์นอกจากต้องจ่ายราคาของมัน ส่วนราคาของมันคืออะไร คืออัสซอบรุวัสซอบรุ อดทนกับอดทน อดทนในการที่จะเสียสละ อดทนในการเสียสละร่างกาย ทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็จิตใจของเรา เพื่อให้กับอัลลอฮ์ นะครับ เหมือนกับขายตัวของเราให้อัลลอฮ์ นะ อันเนี้ย ซามานนท์ มันจะเป็นราคา ที่จะจ่ายเพื่อที่จะซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอาน เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำงานศาสนาอะไรเนี่ย แน่นอนมันต้องมีสิ่งต่างๆ นานา มากระทบความรู้สึก มาทำให้เราเสียอกเสียใจ จงคิดไปเถอะ นั่นแหละคือราคาที่เรากำลังจ่าย เพื่อที่จะได้มาซึ่งสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ ครับ ขอให้เรามีความสุขกับการจ่าย สิ่งนี้ให้กับอัลลอฮ์ เพื่อเราจะได้เสวยสุขกับสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ในโลกหน้าอาคิเราะห์ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์